ไม่ว่าสวนของคุณจะเล็กหรือใหญ่หรือปลูกพืชชนิดใด คุณจำเป็นต้องใช้ฮิวมัสเพื่อให้พืชเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ฮิวมัสเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนดินที่ปนเปื้อนให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ในธรรมชาติการเติมฮิวมัสลงในดินเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองเมื่อซากพืชซากสัตว์และสารอินทรีย์อื่นๆสลายตัว ในพื้นที่ป่า ดินตามธรรมชาติอุดมไปด้วยฮิวมัส ในขณะที่ในพื้นที่เกษตรกรรมพบฮิวมัสได้น้อยมาก การทำการเกษตรที่แย่และทำลายล้างทำให้ชั้นฮิวมัสถูกกัดเซาะ ซึ่งในท้ายที่สุดจะทำให้วัตถุอินทรีย์เหลือไม่มากนักสำหรับการย่อยสลายตามธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้เกิดฮิวมัส ถึงเกษตรกร นี้เป็นโอกาสสำหรับคุณเพื่อค้นหาว่าทำไมการเพิ่มฮิวมัสในดินถึงจำเป็น และจะทำอย่างไรเพื่อเพิ่มปริมาณฮิวมัสในพื้นที่ดินของคุณ ฮิวมัสเป็นสารหรือวัตถุอินทรีย์ที่ยังคงเหลืออยู่หลังจากพืชหรือส่วนต่างๆของพืชและสัตว์ผ่านกระบวนการสลายตัวเป็นเวลานาน การสลายตัวนี้เกิดจากการทำงานของไส้เดือนแบคทีเรียเชื้อราและจุลินทรีย์อื่นๆ ฮิวมัสมักพบได้ง่ายบนสุดในดินไม่กี่นิ้วในป่า ฮิวมัสมีสีน้ำตาลอมดำและมีเนื้อสัมผัสที่หลวมและอ่อนนุ่ม ฮิวมัสตามธรรมชาติประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆที่พืชต้องการในการดำรงชีวิตเช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ซัลเฟอร์ แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม ปริมาณสารอาหารที่จำเป็นในฮิวมัสนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของสารอินทรีย์ที่ถูกจุลินทรีย์ในพื้นที่ย่อยสลาย ทำให้องค์ประกอบทางเคมีของฮิวมัสมีความแตกต่างกัน มีสาเหตุหลายประการว่าทำไมฮิวมัสจึงมีความสำคัญต่อสุขภาพของดิน หากเรามองย้อนกลับไปที่ธรรมชาติ เราจะพบว่าฮิวมัสคือสิ่งค้ำจุนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับพืชที่อาศัยอยู่ที่นั่น ความต้องการแร่ธาตุทั้งหมดสามารถจัดการได้อย่างเต็มที่เพียงแค่อาศัยฮิวมัส ฮิวมัสช่วยให้ดินมีโครงสร้างที่ต้องการได้แก่เนื้อสัมผัสที่หลวมและอ่อนนุ่ม ในท้ายที่สุดสิ่งนี้จะทำให้รากเจาะลึกลงไปได้ง่ายขึ้น เมื่อมีฮิวมัสอยู่ในดินออกซิเจนจะเข้าสู่รากพืชได้ง่าย นอกจากนั้นฮิวมัสยังสามารถควบคุมการดูดซึมน้ำในดิน ทำให้มีปริมาณที่เหมาะสมในสภาพอากาศต่างๆ การตระหนักรู้ถึงความสำคัญของปริมาณฮิวมัสในดินเกือบหายไปในหมู่เกษตรกร แม้ว่าชั้นฮิวมัสสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายจากวัสดุรอบๆพื้นที่เกษตรกรรมเช่นเศษซากพืชและเศษหญ้า แต่แทนที่จะปล่อยให้เน่าเปื่อยกลายเป็นชั้นฮิวมัสในดิน เกษตรกรมักจะเลือกที่จะกำจัดวัสดุที่อาจเกิดเป็นฮิวมัสบนที่ดินของตน พวกเขาทำเช่นนี้ด้วยเหตุผลด้านความสะอาดและป้องกันการพัฒนาของเชื้อโรคในแปลงเกษตรของพวกเขา การรณรงค์กำจัดเศษพืชและวัสดุอินทรีย์อื่นๆ เริ่มเมื่อขบวนการปฏิวัติเขียวเริ่มต้นขึ้น วัฒนธรรมการเกษตรแบบเก่าถูกแทนที่ด้วยวัฒนธรรมใหม่ที่กำจัดอินทรียวัตถุที่มีศักยภาพออก แล้วแทนที่ด้วยวัสดุสังเคราะห์ที่ทำให้ดินเสียหายมากขึ้นและบั่นทอนความสามารถทางการเงินของเกษตรกร ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องรื้อฟื้นการตระหนักรู้เก่าๆ ซึ่งตอนนี้เกือบจะหายไปแล้ว โดยการคืนซากพืชและเศษหญ้ากลับคืนสู่พื้นดิน ความพยายามนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และคุณไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ รากฐานของระบบอาหารและการเกษตรคือดินที่แข็งแรง ระบบเกษตรกรรมสมัยใหม่แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในด้านต่างๆ เนื่องจากไม่สนใจสุขภาพขั้นพื้นฐานของดิน ดินที่แข็งแรงคือดินที่มีสารอินทรีย์หรือสารประกอบที่สลายตัวเพื่อสร้างฮิวมัส จากดินเหล่านั้นจะผลิตพืชที่แข็งแรงที่มีสารอาหารที่ดี อันจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองแก่เกษตรกร และผู้บริโภคในที่สุด พืชสามารถรับสารอาหารและแร่ธาตุอย่างง่ายดายจากอินทรียวัตถุในดิน สารอินทรีย์นี้เรียกโดยทั่วไปว่าฮิวมัส คำจำกัดความทั่วไปของฮิวมัสคือสารประกอบอินทรีย์ที่ประกอบด้วยซากพืชและสัตว์ที่สลายตัวตามธรรมชาติ และสามารถให้ปุ๋ยแก่พืชและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินได้ องค์ประกอบพื้นฐานของสารอาหารหลัก สามารถพบได้หลังจากกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ในดิน จากการศึกษาพบว่าธาตุสำคัญหลายประการถูกตรวจพบในปริมาณที่ค่อนข้างดีเช่น ซัลเฟอร์ ฟอสฟอรัส และไนโตรเจน ธาตุในสารอินทรีย์นี้สามารถมีส่วนช่วยในกระบวนการเจริญเติบโตของพืช การผลิตกรดอะมิโน การสร้างแอนโทไซยานิน และการผลิตคลอโรฟิลล์นี้ไม่รวมถึงหน้าที่อื่นๆ ที่สามารถผลิตพืชให้แข็งแรงได้ ฮิวมัสยังมีบทบาทในการเป็นสื่อกลางสำหรับโปรโตซัว แบคทีเรีย สาหร่าย ไส้เดือนและจุลินทรีย์อื่นๆ ในการสร้างระบบนิเวศในดินที่มีชีวิต ในที่สุดสิ่งนี้จะช่วยให้ได้ถึงความพร้อมของห่วงโซ่ธาตุอาหารในดิน สิ่งมีชีวิตในดินจะสลายอินทรียวัตถุในดินไม่ว่าจะอันเก่าหรือเติมใหม่ เพื่อผลิตสารอาหารที่มีอยู่และสามารถนำมาใช้ประโยชน์โดยพืชได้ เพื่อให้ดินมีสุขภาพที่ดีมันต้องมีความชื้นเพียงพอ ดินก็จะต้องมีความสามารถในการควบคุมการกักเก็บน้ำที่ดีตามความต้องการของพืชต่างๆ ฮิวมัสจะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำ และสามารถกักเก็บน้ำได้ประมาณ 90% ของน้ำหนักตัวมันเอง วิธีนี้จะป้องกันไม่ให้ดินมีน้ำมากเกินไปและทำให้ดินชุ่มชื้นในช่วงฤดูแล้ง ความสามารถของฮิวมัสในการกักเก็บน้ำจะช่วยให้พืชมีน้ำอยู่เสมอเมื่อต้องการไปใช้ ฮิวมัสสามารถสร้างมวลรวมของดินที่ดีเยี่ยม สิ่งนี้เกิดขึ้น เนื่องจากมีคุณสมบัติคล้ายกาว การรวมตัวของดินที่ดีจะสร้างโครงสร้างของดินที่สมบูรณ์ในที่สุด โครงสร้างดินคืออนุภาคของดินที่มีรูปร่างและลักษณะที่ต่างกันไปตามสภาพของแต่ละภูมิภาค โครงสร้างดินที่ดีเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของดิน ปัจจัยที่สำคัญที่สุด ประการหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อโครงสร้างของดินที่ดีคือการมีสารอินทรีย์เช่นฮิวมัส เราได้เคยเห็นอย่างแน่นอนว่า ทุกวันนี้ผู้คนจำนวนมากพยายามปลูกพืชในพื้นที่แห้งแล้ง เช่นทะเลทราย ความพยายามเหล่านั้นกลับให้ผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดาในที่สุด
This soil used to be the worst soil you could imagine, and over the years it's highly fertile. You don't need chemicals. I'm here to tell the world that you don't need chemicals to grow food.
หากเราสังเกตบทบาทของอินทรียวัตถุสำคัญอย่างมากในการบรรลุความสำเร็จในกระบวนการที่พวกเขาทำและฮิวมัสที่มีข้อดีเต็มเปี่ยมมากมายคือเป็นวัสดุอินทรีย์ที่ค่อนข้างนิยมใช้กัน ดินที่มีอินทรียวัตถุที่เพียงพอจะทำให้พืชหลายชนิดเจริญเติบโตได้ง่าย ดังนั้นการรักษาโครงสร้างของดินที่ดีด้วยวัสดุอินทรีย์ที่เพียงพอจึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรไม่ว่าจะดำเนินการที่ไหนก็ตาม ในขณะเดียวกัน ดินที่ขาดอินทรียวัตถุ จะประสบกับความเสื่อมโทรมของความอุดมสมบูรณ์ได้ง่ายมากแม้ว่า ในตอนแรกจะเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ก็ตาม
The soil feeds the plant. We don't feed plants. We take care of the soil and the soil takes care of the plant. That's the concept. <laughs>
การกัดเซาะหรือการพังทลายเป็นกระบวนการชะล้างดิน ที่ถูกพัดพาโดยน้ำและลม การพังทลายของดินที่ไม่สามารถควบคุมได้ อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ และระบบนิเวศโดยรวมได้ การทำเกษตรแบบเดิมๆผ่านการจัดการดินที่ไม่ดีและการใช้สารเคมีจะช่วยเร่งกระบวนการพังทลายของดิน จากข้อมูลสากลแสดงให้เห็นว่าการเพิ่มปริมาณอินทรียวัตถุในดินเป็น 2-3% สามารถลดการพังทลายของดินได้ประมาณ 20% ถึง 33% การเติมอินทรียวัตถุอย่างเช่นฮิวมัสเป็นประจำ สามารถเพิ่มการแทรกซึมของดินได้ ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำไหลบ่า ลักษณะของฮิวมัสที่ยึดเกาะชั้นดินยังช่วยป้องกันไม่ให้อนุภาคดินปลิวไปตามลมอีกด้วย เกษตรกรรมสมัยใหม่คือเกษตรกรรมที่ละเลยการบำรุงรักษาดิน แทนที่จะได้รับผลตอบแทนสูง พื้นที่เกษตรกรรมจำนวนมากกลับถูกทิ้งร้าง หลังจากการเพาะปลูกอย่างเข้มข้นเป็นเวลา1หรือ2 ปี สิ่งนี้เกิดขึ้น เนื่องจากการไม่มีมาตรการบำรุงรักษาดินในระหว่างขั้นตอนการเพาะปลูก ทำให้ดินแห้งแล้งและพืชถูกศัตรูพืชและเชื้อโรคต่างๆโจมตีได้ง่าย ถึงแม้ดินที่แข็งแรงจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้พืชแข็งแรงและเป็นกุญแจสำคัญในการให้ผลผลิตสูง ดินที่ดีประกอบด้วยแร่ธาตุและสารอาหารที่พืชต้องการ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากรูปแบบทางการเกษตรที่ไม่ดีและปัจจัยอื่นๆ สารอาหารและแร่ธาตุจึงง่ายที่จะไปไหลไปกับน้ำ หรือจมลงสู่ระดับความลึกที่รากเข้าถึงได้ยาก การให้ฮิวมัสจะผลักดันกระบวนการทำให้มีความชื้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกระทำของจุลินทรีย์ที่ผลิตเมือกในดิน เมือกนี้มีความสำคัญต่อการก่อตัวของมวลรวมของดินที่สมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้อนุภาคของดินเกาะติดกัน และเพิ่มการเติมอากาศให้กับดิน กระบวนการทั้งหมดนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ดินชะล้างสารอาหาร และการทำงานของจุลินทรีย์อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการเติมอินทรียวัตถุ จะรักษาวงจรสารอาหารที่ยั่งยืน พืชต่างชนิดกันเติบโตในดินที่มีค่า pH ต่างกัน ในกรณีนี้ ดินที่ดีและแข็งแรงคือดินที่สามารถให้ค่า pH ที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของพืช สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติก็ต่อเมื่อมีฮิวมัสในดินในปริมาณที่เพียงพอนอกจากนี้ การทำงานของจุลินทรีย์ในดินจะรักษาระดับค่า pH ไว้ในสภาวะที่เหมาะสมเสมอ ฮิวมัสมีจุลินทรีย์ที่ทำงานอย่างสูง สามารถทำให้เกิดผลกระทบต่อดิน ป้องกันไม่ให้ดินมีความเป็นกรดหรือด่างเกินไป ฮิวมัสมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางชีวภาพและเคมีของดิน ตัวอย่างแรกคือในดินทราย ประเภทดินชนิดนี้ขึ้นชื่อความสามารถในการจัดเก็บน้ำที่แย่ มีจุลินทรีย์ทำงานน้อย และสารอาหารอะไรก็ตามที่ใส่เข้าไปจะถูกชะล้างได้ง่าย หรือซึมเข้าไปลึกจนรากไม่สามารถนำไปใช้ได้ การเติมฮิวมัสลงในดินทรายจะช่วยเพิ่มความสามารถของดินในการกักเก็บน้ำ เพิ่มความเข้มข้นของสารอาหารและป้องกันการชะล้างของสารอาหาร ตัวอย่างที่ 2 เป็นดินเหนียว ดินเหนียวมีมวลรวมหนาแน่น และยังมีความสามารถในการกักเก็บน้ำที่เยอะเกินไป นอกจากนี้ดินเหนียวยังมีการระบายอากาศที่ไม่ดีอีกด้วย การเติมฮิวมัสลงในดินเหนียวสามารถช่วยเพิ่มการเติมอากาศ รักษาความจุของน้ำในสภาวะที่เหมาะสม และเพิ่มปริมาณสารอาหาร ฮิวมัสยังช่วยลดความหนาแน่นของดินเหนียว ด้วยการแยกอนุภาคออกจากกัน ทำให้อากาศไหลเวียนได้ดี สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งของดินที่ดีคือความสามารถในการรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสม สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำในดิน ฮิวมัสจะสามารถรักษาอุณหภูมิที่อบอุ่นได้ จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีขึ้นที่อุณหภูมิดินที่อุ่น วิธีที่ง่ายที่สุดในการได้รับฮิวมัสในพื้นที่เกษตรกรรมคือการคืนเศษซากพืชหรือเศษหญ้ากลับคืนสู่พื้นที่เกษตรกรรม เพื่อเร่งกระบวนการสลายตัว คุณสามารถฉีดสารละลายจุลินทรีย์ในท้องถิ่น เช่น JMS ได้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณฮิวมัสในดินหากทำอย่างต่อเนื่องเมื่อสิ้นสุดฤดูปลูกแต่ละฤดู ถ้าคุณต้องการใช้ฮิวมัสที่เร็วที่สุด ป่าคือคำตอบของคุณ ฮิวมัสในป่าคือฮิวมัสซึ่งมีเศษใบไม้เป็นส่วนประกอบหลัก ที่เหลือเป็นเพียงส่วนเล็กๆของกิ่งพืชและตัวสัตว์ สิ่งนี้จะถูกย่อยสลายตามธรรมชาติ โดยจุลินทรีย์ที่มีเชื้อราครอบงำเป็นเวลานาน ผลลัพธ์สุดท้ายของการสลายตัวนี้เรียกอีกอย่างว่าราใบไม้ คุณยังสามารถทำฮิวมัสในรอบๆพื้นที่เกษตรกรรมของคุณได้ รวบรวมวัสดุอินทรีย์เช่น เศษใบไม้เศษหญ้าหรือซากพืชในอัตราส่วน1:2 ทิ้งไว้ในที่ชื้นพอที่จะย่อยสลายตามธรรมชาติ กระบวนการสลายตัวของฮิวมัสมักใช้เวลานานกว่ามากอย่างน้อย 3 เดือน คุณสามารถกลับกองเพื่อเร่งกระบวนการสลายตัวได้ การใส่ฮิวมัสลงดินก็เหมือนกับวิธีการให้ปุ๋ยโดยทั่วไป เช่นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ทำตอนขั้นตอนการเตรียมแปลง การใส่ฮิวมัสอย่างสม่ำเสมอจะทำให้ผลลัพธ์ที่ดีกับพืชผล นอกจากนี้ยังเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดินและช่วยรักษาความหลากหลายของจุลินทรีย์ในดิน